ระบบคอมพิวเตอร์อย่างแรกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์รับข้อมูลนะครับ เราก็จะเรียกว่าอุปกรณ์ Input นะครับนะไม่ต้องอัดอะครูอัดวิดีโออยู่ นะครับ ระบบรับข้อมูลเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ อุปกรณ์ครับ ที่ทำหน้าที่รับข้อมูล เข้าสู่ การประมวลผลใช่ไหมหรือว่า CPU ใช่ไหมครับ เราจะเอาข้อมูลต่างๆ เข้าไปสู่ คอมพิวเตอร์เนี่ยผ่านหลาย ๆ อุปกรณ์นะครับ อย่างแรก ที่เห็นได้บนจอก็คือ แป้นพิมพ์ใช่ไหมครับแป้นพิมพ์เนี่ย นำข้อมูลอะไรเข้าสู่คอมพิวเตอร์ ตัวอักษรตัวเลขใช่ไหม นะก็ ปกตินะอีกอันนึง อย่างเช่นข้อมูลรูปภาพ เราจะเอาใส่อุปกรณ์อะไรครับ รูปภาพเอาใส่คอมพิวเตอร์ได้ยังไง ผ่านอุปกรณ์อะไรดีครับ กล้องถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพเคลื่อนไหว เราก็เรียกว่าวิดีโอใช่ไหม นะครับ อันต่อไปเสียง เสียงเราจะพูดผ่านอะไรครับ ไมโครโฟนเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะอย่างเช่น
ตอนนี้ครูก็พูดเสียงปกติ นะผ่าน คอมพิวเตอร์ ก็เปลี่ยนเสียงใช่ไหม ผ่านการประมวลผลไปแล้ว มันก็ เสียงเปลี่ยนไป นะครับมีหลาย
เสียง มีหลายเสียงเนาะ
นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะ แล้วการประมวลผล มีอะไรบ้างนะครับมีอุปกรณ์อย่างเดียว นะครับ อุปกรณ์ประมวลผลก็คือ CPU นะครับ เคยเห็น CPU ไหม อยู่บนโต๊ะนะครับ ข้างๆที่เป่าลมครู นะครับ เดี๋ยวครูพิมพ์แป๊บนึง นะครับ CPU ตัวสี่เหลี่ยมเห็นไหมอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะครูเอามาให้ดูละ CPU คอมพิวเตอร์ขนาดก็ประมาณสัก นิ้วคูณนิ้วนะครับนะเห็นไหมใกล้ๆพัดลมมัน นะครูวางไว้ตรงนั้นนะครับ อุปกรณ์ประมวลผล ข้อมูลเนี่ยมันทำงานด้วยความเร็วสูงนะครับ ความเร็วของ CPU ก็หน่วยเป็น กิกะเฮิรตซ์เธอเคยได้ยินคำนี้ไหม กิกะเฮิรตซ์ก็จะมี ตัว G ใหญ่ใช่ไหม นี่คือหน่วยความเร็วของ CPU นะปกติแล้ว ความเร็วของ มอเตอร์ไซค์เราวัดเป็นอะไรครับ กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง แต่ของ CPU หน่วยของมันก็คือกิกะเฮิรตซ์กิกะเฮิรตซ์นี่แปลเป็นไทยก็คือพันล้านรอบต่อวินาที เร็วไหม นะ CPU ที่พวกเราใช้ตอนนี้ประมาณนะครับ ตัวถูกๆเลย 2,000 ล้าน รอบต่อวินาที และในมือถือหนึ่งเครื่องมี 8 อันครับ 8 คอ คอละ 2,000 ล้าน ความเร็วหมื่นกว่านะครับ เร็วไหม ไม่รู้นะครับ ก็ พอที่จะเล่นเกมได้แล้วกันนะครับ อุปกรณ์ประมวลผลก็คือ CPU เนาะคงรู้จักกันดี ถ้าใครเคยอยากเห็นก็ไปดูที่โต๊ะนะครับ อุปกรณ์ต่อไป นะครับ ก็จะเป็นหน่วยความจำนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า แรม แรมก็คือหน่วยความจำหลักนะครับ อันนี้ก็เป็น อะไรครับ ROM กับแรม แรมเป็นอุปกรณ์ความจำ หลัก นะเห็นไหมหน่วยความจำหลัก มีความเร็วสูง ข้อดีของมันก็คือมีแค่นี้ แต่ข้อเสียของมันก็มี เมื่อ ปิดเครื่อง หน่วยความจำจะหายครับ มันใช้ไฟเลี้ยงอยู่นะไม่มีไฟข้อมูลหายครับ นะอย่างในมือถือของพวกเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ มีไหมหน่วยความจำแรม มือถือตอนนี้ก็แรม6แรม8แรม12 16แล้วแต่เนาะ นะครับนี่ก็คือแรม นะยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งแพงเหมือนกัน ต่อไปหน่วยความจำสำรอง นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็ secondary data secondary storage นะครับ storage อันนี้ก็เป็นหน่วยความจำถาวรนะชื่อ อันนี้ก็ เป็น หน่วยความจำที่เราใช้เก็บภาพ เก็บวิดีโอต่างๆในมือถือนะครับ มันจะไม่หายไปเมื่อเราปิดเครื่องใช่ไหม นะครับ อันนี้ก็ส่วนมากก็จะมีหน่วยเป็นกิกะไบต์เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้มือถือของเรียกความจำเท่าไหร่อย่างต่ำเพราะว่า128เนาะ128 256 512กิกะไบต์ นะแล้วแต่ใครอยากได้แบบไหนใช่ไหม นะครับนะยิ่งเยอะยิ่งแพงเหมือนเดิมสโลแกนนะครับ นะถ้าเยอะก็ดีหน่อยนะแต่ต้องดูรุ่นมันด้วยนะครับ นะ นี่ก็ไว้ก่อน ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนแสดงผล นะครับ ส่วนแสดงผลก็ อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ เรารับข้อมูลตัวอักษรผ่านทางคีย์บอร์ดใช่ไหม รับ ข้อความ เข้ามา ประมวลผลเสร็จแล้วส่งออกไปเลยครับ ก็ข้อความใช่ไหม ออกทางหน้าจอได้ไหมเวลาเราพิมพ์งานใช่ไหม พิมพ์ในแคนวาถ้าพิมพ์กอไก่ กอไก่ก็ออกมาทางหน้าจอใช่ไหม หรือ กอไก่เราจะออกทางเครื่องพิมพ์ได้ไหม พิมพ์กอไก่ก็ได้นะครับ พิมพ์เป็นกระดาษก็ได้ มีเครื่องพิมพ์มีจอภาพ เนาะ แต่ถ้าเสียง รับผ่านไมโครโฟนใช่ไหมเสียง รับผ่านไมโครโฟนใช่ไหมประมวลผลออกทางไหนครับ ไอ้ปิ้นออกทางไหน ไม่ฟังเห็นไหมอลิสลา เสียงออกทางไหนบอกครูสิ ออกทางไหน ตอบดังๆครูให้เลือก2 ช้อย ออกทางรองเท้าหรือทางถุงมือ เห็นไหมไม่ตั้งใจฟังอ่ะ จริงๆเมื่อกี้ตอนที่ออโต้ตอบครูบอกไปแล้ว1 ครั้งนะครับใช่ไหม รับทางไมโครโฟนออกทางไหน ลำโพง เสียงออกทางลำโพงอ่ะเนาะ สุดท้ายก็จะเป็นรูปภาพ รูปภาพก็เหมือนกันรูปภาพรับทาง กล้องถ่ายภาพใช่ไหม ผ่านการประมวลผลลบสิวแต่งหน้า อัพสวย เสริมดั้ง เสร็จแล้วก็ออกทางไหนครับ ทางจอภาพใช่ไหมหรือว่าจะทางเครื่องพิมพ์ก็ได้เนาะ นะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการทำงาน นี่ไว้สอนคาบหน้านะครับ